ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมสามารถชัวร์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาชวนคุณลูกค้านะครับมาคุยกันนะครับ เท่าที่ผมอ่านข่าว2-3วันนี้นะครับบอกว่าเศรษฐกิจเราจะค่อนข้างมีปัญหานะครับ ปีนี้จะมีปัญหามากทีเดียวนะครับ แต่ว่าข่าวดีคือปีหน้ามันจะดีขึ้นนะครับแต่นี้ทำยังไงเราจะอยู่ให้ถึงปีหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำโครงการดีๆหนึ่งโครงการนะครับ เป็นโครงการเรียกว่าผ่อนไม่ไหวเราช่วยได้นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ผ่อนรถอยู่นะครับอาจจะค้างไฟแนนซ์อยู่1งวด2งวด3งวดแล้วหรือบางทีเพิ่งยังไม่ค้างก็ได้ แต่เรามองเห็นว่าเราค่อนข้างจะน่าจะมีปัญหาละการวางแผนการใช้เงินเรามีปัญหานะครับ ก็อยากให้คุณลูกค้านะครับแวะเข้ามาหาเราที่โตโยต้าชัวร์เมืองนนท์เข้ามาปรึกษากันนะครับ มันมีโครงการมีทางออกนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณลูกค้าผ่อนไม่ไหวละแทนที่เราจะปล่อยให้ไฟแนนซ์จะให้เจ้าหนี้รายเก่ายึดไปนะครับ เรามาทำการขายซะนะครับ หรือรีไฟแนนซ์ซะอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาติดต่อเราช่วงนี้นะครับ ทางโตโยต้าชัวร์เมืองนนท์ยูสคาร์เรามีฟรีค่าอากรปิดบัญชีให้นะครับสมมติอย่างเช่นคุณลูกค้าค้างไฟแนนซ์อยู่ 500,000 บาทนะครับ ทางโตโยต้าชัวร์เมืองนนท์ก็ปิดบัญชีให้นะครับ โดยที่ปิดบัญชีเพื่อจะมาทำเรื่องใหม่นะครับ คุณลูกค้าก็ไม่ต้องเสียค่าอากรพิเศษนะครับ ยังก็มีหนี้ 500,000 ก็ 500,000 เท่าเดิมนะครับ แล้วมาพบกันที่โตโยต้าเมืองนนท์ยูสคาร์ขอบคุณครับ